พอดีว่าผมไปเห็นคำถามหนึ่งใน TikTok มานะครับนั่นก็คือการ bet กับการ trade เนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไป ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ครับ
หากคุณหาร้านเติมเกม Valorant ที่ราคาถูกปลอดภัยแถมเติมไวเนี่ยผมแนะนำ Index Game Center เลยครับ นอกจากที่ผมจะพูดไปข้างต้นแล้วยังมีเกมอีกมากมายเลยนะครับ ให้คุณได้ไปเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกม PC เกม Mobile นะครับหรือเกมยอดฮิตต่างๆ อย่าง Honkai Star Rail ก็มีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมีระบบเติมอัตโนมัติผ่านเว็บด้วยนะครับความปลอดภัยมั่นใจได้ด้วยการเป็น dealer แล้วก็จดเป็นบริษัทเติมเกมอย่างถูกกฎหมาย มีผู้ใช้งานมากกว่า 100,000 คน และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ในเกมและแฟนเพจ Index Game Center ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะ เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์
ต้องขอกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FEONYX กับผมฟิลคนเดิมด้วยนะครับผมตอนนี้ช่อง FEONYX มี TikTok แล้วสามารถที่จะไปกดติดตามกันได้กับ FEONYX Official นั่นเองนะครับก็จะลงคลิปอัปเดตไม่ว่าจะเป็น skin หรืออะไรก็แล้วแต่จะไปลงตรงนู้นแต่เป็นคลิปสั้นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาของคลิปนี้กัน
ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่า betting กับ trade เนี่ยมันต่างกันยังไง เริ่มกันที่การ betting ก่อนนะครับผมหรือว่าการ bet เพื่อนเนี่ยมันก็คือตรงตัวอยู่แล้วนั่นก็คือการใช้เพื่อนเป็นเหยื่อล่อนะครับผมโดยในที่นี้เนี่ยมันจะมีทั้งการ betting ที่ถูกต้องและการ betting ที่ไม่สมควรทำนะครับการ betting ที่สมควรทำเนี่ยนั่นก็คือเวลาที่เพื่อนคุณอยู่ในมุมที่มันแย่กว่าคุณ แล้วคุณเนี่ยดักศัตรูอยู่นะครับเพื่อนของคุณอาจจะใช้เสียงหรือว่าใช้ตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อล่อเพื่อให้ศัตรูนั้นสนใจไปทางเพื่อนคุณมากกว่า แล้วก็ลืมเช็คในตำแหน่งที่คุณเนี่ยดักอยู่นะครับผมแล้วคุณค่อยออกมายิงศัตรูนะครับในเวลาที่มันสมควรนะครับนี่ก็คือการ betting แบบแรกนะครับที่สมควรทำและการ betting แบบที่2นะครับในการแข่งขันเนี่ยเรามักจะเห็นกันเยอะมากนั่นก็คือเรามักจะโยนปืนให้คนที่ยิงได้ หรือว่าโยนปืนให้คนที่มีเลือดมากกว่าเรา มันไม่เสมอไปนะครับว่าถ้าคุณเลือดเหลือ 100เนี่ยคุณจะต้องเดินตามเขาต้อยๆตลอดเวลา คุณอาจจะใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อก็ได้ ถ้าในกรณีที่คุณไม่สามารถยิงได้ แต่เพื่อนของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะฆ่าศัตรูได้มากกว่า หรือว่าเป็นปีศาจในตานั้นๆเลยคือแบบยิง 30-40 ตัวอะไรเงี้ยคุณก็โยนปืนให้เพื่อนไป ไม่ว่าจะเป็น Vandal หรือว่าปืนอะไรที่มันดีกว่าที่เขามีนะครับมันอาจจะทำให้ทีมของเรานะครับมีโอกาสชนะในราวนั้นมากกว่าเนาะในการแข่งขันเราก็จะเห็นกันเยอะนะครับผมสำหรับการ bet แบบนี้นะส่วนการ betting ที่ไม่สมควรทำเลยนั่นก็คือนั่งเฉยๆครับนั่งแอบนั่งหลบนั่งอะไรก็แล้วแต่เห็นเพื่อนเนี่ยกำลังยิงกับศัตรูอยู่ จนเพื่อนตายนะครับก็ไม่ออกไปสักทีไม่ยอมออกไปช่วย ไม่ยอมออกไป trade นะครับผมทำให้ทีมเนี่ยอาจจะเสียแต้มในราวนั้นได้เลยนะครับถ้าสมมติยิ่งคุณยิงไม่ได้เนี่ยแล้วคุณออกไปทีหลังนะครับตอนที่เพื่อนตายไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความกดดันมากกว่า แล้วก็ศัตรูอาจจะยิงคุณตายก็เป็นไปได้ ถ้าคุณสามารถที่ยิงได้คุณก็โดนเพื่อนด่าอยู่ดีว่าคุณน่ะ bait เพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการ bet เพื่อนที่ถูกกับ bet เพื่อนที่ไม่ถูกเนี่ยมันก็จะมีต่างกรณีกันไปยังไงหวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้แต่ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูครับระหว่างการ betting ที่ถูกต้องกับการ betting ที่ไม่ถูกต้องครับแต่ทั้งเนี้ยก่อนที่คุณจะไป bet เพื่อนหรือว่าอะไรเนี่ยคุณต้องดูวิธีการเล่นของเขาอีกทีนะครับผมว่าเพื่อนคนนั้นเล่นโง่หรือเปล่าออกไปโดยไม่จำเป็นหรือเปล่าออกไปตายบ่อยๆหรือเปล่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกไป trade เขาหรือว่าช่วยเขาตลอดเวลาก็ได้นะครับ
Not ready yet.
One enemy remaining.
Shock dart.
One enemy remaining.
Three gone.
ช็อตเนี้ยผมให้ทายว่ามันเป็นการ bet หรือว่าการ trade ครับ หลายคนอาจจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นการ bait นะพี่คือแบบว่าทำไมพี่ต้องรอให้แบบ Deadlock มันเดินไปก่อนด้วยอ้าวอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปเนาะจริง ๆ แล้วช็อตนี้คือการ trade นะครับผมไม่ได้ยืนรอให้ Deadlock เนี่ยโดนยิงจนตายนะครับระหว่าง Deadlock ยิงเนี่ยผมก็รีบออกไปช่วย Deadlock เลยนี่คือการ trade อ่ะอันนี้คือตัวอย่างแรกเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปครับ
Found them. Placing here. Planted. Here. Enemy spotted C.
One enemy remaining.
ช็อตนี้ก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยยืนดูนิ่งๆเลยนะครับเพราะอะไรเนาะเพราะว่าผมคิดว่าออกไป 2 คนเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอต่อการฆ่าศัตรูแล้วแต่จริงๆอ่ะถ้าออกไป 3 คนเนี่ยมันก็มีโอกาสชนะมากกว่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ผมแบบวางใจเพื่อนมากๆนะครับก็เลยแบบยืนดู รออยู่ใน site เผื่อแบบว่ามันฆ่าดงฆ่าได้เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงอะไรนะครับผมแต่พอออกไปปุ๊บเนี่ยผมเริ่มเห็นท่าไม่ดีผมก็ขยับขยับไปทีละนิดนะครับสุดท้ายอันนี้คือการ bait เพื่อนนะครับแต่ผมเนี่ยพยายามที่จะเข้าไป trade แล้วก็ trade สำเร็จนะครับผมแต่จริงๆอ่ะถ้าผมเข้าไปแต่ตอนแรกมันอาจจะไม่ต้องตายทั้ง2คนไงไอตัวเนี้ยผมก็เลยผิดนะฮะแต่ถ้ามาคิดจากอีกมุมหนึ่งนะครับถ้าผมไม่ได้เห็นศัตรู2ตัวเนี่ยมาจากข้างหลังทั้งหมดนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ออกไปอย่างนั้นนะเพราะว่าเราต้องระวังใน site ด้วยนะครับเผื่อศัตรูเนี่ยมันดันเข้ามาจากอีกทางหนึ่งเราจะได้มีพื้นที่ในการตั้งรับได้นะครับผม อย่างที่2นะครับนั่นก็คือการ trade นั่นเองการ trade หรือว่าการแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนในที่นี้เนี่ยไม่จำเป็นว่าเพื่อนเราจะต้องตายเสมอไปนะครับเอาง่ายๆการ trade ก็คือการช่วยเพื่อนออกไปยิงนั่นแหละหรือว่าช่วยเพื่อนรุมศัตรูเมื่อเรามีโอกาสหรือว่าเมื่อเราอยู่ใกล้ๆเพื่อนนะครับแล้วก็มีจังหวะที่มันเหมาะสมนะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอยู่ๆก็แบบจะวิ่งออกไปเลยนะครับก็อาจจะตายคู่ก็เป็นไปได้พอเราเห็นเพื่อนกำลังโดนยิงเนี่ยหรือว่าเพื่อนกำลังยิงกับศัตรูอยู่ให้เราดูจังหวะดีๆนะครับว่าตรงที่เราเฝ้าอยู่นั้นไม่มีศัตรูอยู่แล้วแน่นอนและเราอยู่ใกล้เพื่อนมากพอที่จะออกไปช่วย trade ได้ทันเวลา มันจะคล้ายๆกับการ double peek หรือว่าการ peek ออกไป 2 คน หรือการรุมศัตรูให้มันตายนั่นแหละครับ หรืออย่างน้อยนะถ้าเพื่อนเราตายนะครับเรารีบออกไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะ reset เป้าไม่ทันแล้วก็ตั้งตัวไม่ทันทำให้ศัตรูนั้นตายได้นะครับ แต่ถ้ามันมีระยะเวลาที่มันห่างเกินไปเนี่ยการ trade ของเราอาจจะเป็นการไปเพิ่ม kill ให้กับศัตรูแทน สมมติว่าเพื่อนเราตายไปแล้ว 1-2 วิเราเพิ่งค่อยออกไปเนี่ยมันก็ไม่ทันเวลาแล้วนะครับศัตรูอาจจะ reset เป้ากลับมาแล้ว แล้วก็ยิงเราต่อก็เป็นไปได้ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูละกันเอาแบบง่ายๆนะครับ
Bye. Bye.
ช็อตเนี้ยโซว่าเขาพยายามที่จะเข้ามา trade แล้วนะครับแต่เขาเข้ามาผิดจังหวะไปหน่อยแล้วก็เข้ามาช้าไปหน่อยทำให้ผมเนี่ยสามารถเก็บได้ทั้ง 2 คนเลยนะครับไอ้จุดเนี้ยเขาทำถูกแล้วแต่ว่าเขาช้าไปหน่อยแค่นั้นเองครับ ช็อตเนี้ยจะเห็นว่าจริงๆอ่ะคล้ายๆกับการ bait ใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ bait เพื่อนนะครับผมกำลังจะ smoke ให้ทางฝั่ง A main อยู่นะครับแต่ว่านีออนเนี่ยเขาโดนยิงไปก่อนเนาะตรงนี้ต้องขอบคุณนีออนนะถ้าสมมติไม่มีนีออนเนี่ยศัตรูอาจจะเช็คตรงผมก็ได้นะครับพอมีนีออนมาปุ๊บเลยศัตรูก็เลยโอเคโล่งใจแล้วว่าไม่มีใครเฝ้าตรงนี้เพิ่มแล้วแน่ๆอันนี้ในบางกรณีเท่านั้นนะครับแต่ถ้า rank สูงๆขึ้นไปเนี่ยหรือว่า rank ระดับเขียว 3 ขึ้นไป มันอาจจะมีการเช็คที่ละเอียดกว่านี้เนาะแต่ว่าถ้า rank ล่างๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับคือตัวเดียวเนี่ยจบละเขาก็จะไม่เช็คต่อเขาจะวิ่งเข้า site เลยนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมีโอกาสได้ยิงเขาแบบนี้นั่นเองครับผมโอเคและทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาภายในคลิปนี้นั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดซะทีเดียวนะถ้าสรุปใจความง่ายๆคือการ bait ก็คือการจงใจใช้เพื่อนเป็นเหยื่อนะครับจากการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะครับแต่มันก็แล้วแต่กรณีด้วยแต่ถ้าหลายคนเนี่ยเห็นเพื่อนยิงอยู่แล้วยังแอบไม่ออกไปช่วยเพื่อนทั้งที่ตัวเองช่วยได้เนี่ยมันก็ไม่สมควรนะครับส่วนเรื่องของการ trade เนี่ยก็พยายามออกไปยิงช่วยเพื่อนนะครับผมถ้าเพื่อนตายเราสามารถยิงได้นี่คือการ trade นะครับหรือว่าอาจจะไม่ต้องแบบตายก็ได้อาจจะเสียเลือดไปแล้วเราก็ออกไปช่วยเพื่อนยิงเนาะทำให้มีโอกาสชนะมากกว่านี่ก็คือการ trade นั่นเองนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปเอาไว้เจอกับผมฟิลในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ